สวัสดีครับ KPP4 Academy นะครับ วันนี้บทที่ 16 นะครับผมก็จะมาสอน trick ในการเอาขึ้น store นะครับ ก็สำหรับใครที่กำลังเจอปัญหาแบบนี้นะครับ คือการที่เราเอาตัวโซเชียลมีเดียเข้ามาใช้ในแอปและโดน reject นะครับผมก็จะเกิดปัญหาลักษณะนี้นะคือการที่เราจะต้องเอาตัว Sign in Apple นะครับเข้ามาอยู่ในแอปด้วย แต่ผมมีวิธีนะครับผมในการเอาขึ้น Store นะครับโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องเอาตัว Sign in Apple นะครับเข้ามาในแอปเราก็ได้นะครับผมก็จะใช้นะครับผมวิธีนะครับซ่อนปุ่ม Login Social ทั้งหมดนะครับในการส่งแอปขึ้นตรวจนะครับผมก็จะมี config ตัวหนึ่งนะครับตามภาพแบบนี้นะครับ ก็จะเป็น config by version นะครับ สมมุติว่าผมเป็นเวอร์ชัน1นะครับ ผมก็จะทำเป็น config ของเวอร์ชัน1นะครับและหลังจากที่ส่งแอปขึ้นรีวิวนะครับ ผมก็จะทำการเปิดการซ่อนปุ่มก่อนนะครับ เพื่อให้ตรวจผ่านก่อนเรียบร้อยนะครับ หลังจากที่อนุมัติเรียบร้อยเนี่ย ผมก็จะทำการเปิดปุ่มโซเชียลมีเดียกลับขึ้นมาใช้งานนะครับวิธีนี้ก็จะเป็นการที่เราไม่จำเป็นจะต้องเอาตัว Sign in Apple เข้ามาใช้ในแอปได้นะครับ สำหรับมือใหม่นะครับที่กำลังเอาขึ้น store และเจอปัญหานี้อยู่นะครับผมคือหลังๆมาเนี่ยการ Sign in Apple เนี่ยมันก็ต้องมีการ config ซึ่งมันมีขั้นตอนก็ค่อนข้างยุ่งยากอยู่นะครับจากประสบการณ์ผมนะครับในการเอาแอปขึ้น store นะครับก็เป็นหลายสิบแอปอยู่นะครับผมใช้ trick นี้ทั้งหมดนะครับผมในการเอาขึ้นนะครับเพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจในส่วนของตัว Login Apple นะครับสำหรับพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับก็ลองเอา trick นี้ไปใช้กันดูนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาบอก trick ประมาณเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ